เช้านี้กาแฟบวกเนตวิต้า ไม่ได้กินกาแฟเลย <sighs> เป็นเศร้า อรุณสวัสดิ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DailyB และนี่เป็นรายการ Change Yourself เช้านี้จะกินกาแฟกับกล้วย กับกล้วย กล้วยมีอยู่เปล่า <coughs> บรรยากาศสุดยอด เย็นกำลังพอดี เช้านี้ตื่นมา พร้อมกับ บรรยากาศที่ 14 องศา Very good วันนี้มีธุระต้องไปข้างนอก แต่ว่า โอ้ย แต่ว่ามันมีเวลาช่วงเช้าก็ ทำงานสักนิดหน่อย เพิ่งคิดได้นะครับทุกคน ถ่ายมาตั้งนานตั้ง 7 EP แล้ว ยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลยนะครับ ก็ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับว่า ชื่อของผมคือบัส ชื่อเล่นนะครับ ชื่อจริงพัฒนาศักดิ์มูลกาบ ใช่ ชื่อช่องของผมนะครับ DailyB ก็มาจาก Daily คือทุกวัน B คือบัสนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อ บันทึกการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะครับทุกคน กำลังจะไปทำธุระ ก็คือส่งคุณคำไปโรงพยาบาลนะครับ ใช่ โอเค ขอตัวเดินทางก่อนนะครับ แม่
ใบนัด ฉันน่ะพยาบาลน่าจะเอาไป
ที่ไหน เหรอ
ถือไปกับอันเดิมของลูกอะ ไปเปิดกันนะ
อ๋อ
นี่ ตามนักกะ อะละดู
แล้วตอนนี้เธอจะเอาใบนั่นอย่างมาเปิด
บอกคุณนะก็
ตอนนี้มาแวะกินข้าวที่ข้าวมันไก่แทนไลไทยแลนด์แฮ่ จอดรถเป็นที่เรียบร้อยเธอจะกินไหม เนาะ หอมอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะเก็บอินเสิร์ตให้นะครับ คนเยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าได้เร็วอยู่นะเธอเนาะ มาแล้ว มอบเข้าไป ตอนนี้ตัดผมเสร็จที่เรียบร้อย ดูเท่มากเลย เหมือนเด็กม.6 อีกครั้ง แต่ว่าไม่เคยเรียนม.6 นะครับ เรียนปวช ตอนนี้เราเดินทางไปไหนเธอ
ก็ไม่รู้มีใครมา
นี่เราก็ตัดผมร้านเดิมนะครับทุกคน นี่เราตัดผมร้านเดิมนะครับ Touch Barber ที่ตลาดป่าซาง 50 บาท ปกติเขา 60 บาทนะครับ เฉพาะ VIP อย่างผมนะครับ สำหรับผมเท่านั้นแหละที่ 50 อ่ะ คนอื่นก็ 40 บ้านเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมารีวิวอะไรนะเธอ
ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยอะไร
รีวิวอะไรนะ
ไม่รู้
รีวิวอะไรนะ แกงเขียวหวานไก่ ขนมจีนอีกแล้วทุกคน
เขาเข้าก็ได้ดู
เราหุงข้าวไหม หุงข้าวดีกว่าเพราะว่าขนมจีนกินแล้วไม่ค่อยอิ่มนานนะฮะ
แต่ว่าก็ซื้อขนมเส้นตัวนี้
มันก็อิ่มแป๊บเดียว แต่เราจะหุงข้าวแทนนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปเจอกันตอนทำกับข้าวเลยดีกว่ากินข้าวเย็นกัน กินข้าวเย็นกัน มีอะไรนะ อกไก่ ไม่มัวโคงโปงแบบนี้ นี่ โซยโซยอร่อยไหมเธอ นี่คือ
อย่านะของฉัน มีนิดเดียวเองเนื้อนอกนั้นเป็นน่องเป็นปีก
เดี๋ยว นะ มาสุดยอดไปเลย
ร้อน
ตามด้วยน่อง โอ้ย ร้อนจริง มันจะกินแบบพร้อมกันไง หมูอร่อยไหม
อืม แห้ง
วันนี้กิจกรรม Activity มากมาย ทั้งตัดผม ทั้งทำงานเร่งรีบ ทั้งไปทำธุระ ยังไงก็ฝากเธอปิดช่องให้หน่อย
อืม
ฝากพี่ไข่มุกคิดไว้ คิมิโนโตะเอโนอินตัดแอนจิมัตนากิตอตอาเดนิโตนิตัดอันติมัตตินัตตอต